สวัสดีครับอยู่กับเว็บ lsm เก้าสิบเก้า นะครับ บอกเลยว่าเว็บนี้ดีการันตีเรื่องเงินนะครับ สามารถฝากถอนได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ โดยระบบฝากถอน auto ภายในเวลา ห้า วิเท่านั้นนะครับอ่าแล้วเว็บนี้นะครับยังสามารถเล่นได้หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมนะครับ กีฬาคาสิโนนะครับ หรือว่าหวยก็มีให้เล่นนะครับผม วันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นเกมยิงปลานะครับ เราก็เลือกมาหน้ามาหน้าที่เกมยิงปลา ก็จะไปเล่นยิงปลาของค่าย เอส พี นะครับผมไป อ่าตอนนี้ค่าย เอส พี เนี่ยก็มีเกมยิงปลาอยู่ด้วยกัน สอง เกมแล้วนะครับ Fishing War เพิ่งมาใหม่นะครับ แต่ว่าเราเล่นกันไปให้ได้ดูแล้วนะครับ วันนี้เรากลับมาเล่น Fishing God บ้างนะครับผมก็ไป อ่าพอเข้ามานะครับ จะมีให้เลือกเล่นอยู่ สาม ห้องนะครับ แต่ละห้องเนี่ยจะต่างกันตรงที่ rate การเดิมพันนะครับ ห้องแรกก็เป็น หนึ่งถึงหนึ่งร้อย นะครับ ห้องสองก็เป็น สิบถึงหนึ่งพัน ห้องที่สามเป็น หนึ่งร้อยถึงสองพัน นะครับผม ก็ rate เดิมพันในเกมนี้นะครับ หนึ่ง บาทเท่ากับ สิบ เหรียญนั่นเองนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมมี หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ ก็มี หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็วันนี้เราไปเล่นห้องเล็กก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ ก็เริ่มยิงกันเลยดีกว่านะครับ จึ๊ก อ่า ได้ อุ้ย นัดแรกแตกเลย เลิก <laughs> อ่า ก็ผมก็ยิงนัดละสิบเหรียญก่อนนะครับ ผมก็สิบเหรียญเนี่ยเท่ากับหนึ่งบาทนั่นเองนะครับ ก็จะยิงแค่หนึ่งบาทนี่แหละครับ จะไม่ ไม่น่าจะขยับเรทไปไหนแล้วนะครับ เป้าหมายของเราก็คือวันนี้ขอกำไรสักห้าร้อยนะครับ ภายในไม่เกินสิบนาทีนะครับ มาดูว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับผม นี่แหละเล่นแค่บาท บาทเดียวแหละ เล่นแค่นี้พอ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยกระสุนมันรันไวมากนะครับ เห็นไหมว่ามันแบบ กระสุนรัวมาก
You win, I'll go.
อ่ะ ก็ยิงกระจายกระจายไป โอ้ ได้กระสุนฟรีมาเท่าไหร่เอ่ย อันนี้เป็น feature ของปืนนะครับ กระสุนฟรี กี่นัด แปดสิบ นัด อ่า
Dragon King Treasure.
ราชามังกร ถ้าราชามังกรเนี่ยก็จะเป็นบอสของด่านนะครับ เนี่ยมีบอสสองแบบ แบบหนึ่งก็คือราชามังกร จะยิงไม่มีวันแตกนะครับ จะ random เงินรางวัลมาเรื่อยๆนะฮะ อย่างที่สองคือมังกรที่แบบว่ายไปว่ายมานะครับ อันนั้นก็คือยิงแตกได้นะครับ แล้วก็ได้เยอะด้วย แมงกะพรุนไฟฟ้า ช็อต โอเค
Congratulations.
ได้มา แปดร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับ ก็ แปดสิบห้า บาท ยิงหนึ่งบาทได้ แปดสิบห้า บาท ถือว่าเยอะนะ แปดสิบห้า เท่าอ่ะ วันนี้เล่นเบ็ดน้อยครับ ไม่เป็นไร ไปเรื่อยครับ ใจเย็นๆ ค่อยๆยิงนะครับผม นี่ครับ ก็ยิงไปเรื่อยๆครับ วิธีเล่นก็แบบง่ายๆครับ ชอบตัวไหนก็ยิงไป <laughs> แมงกะพรุนไฟฟ้า อ่า ผมจะเน้นปลาที่มี feature นะครับ เช่นแมงกะพรุนไฟฟ้านะครับ ยิงก็จะช็อต มันก็จะได้เยอะนั่นเองนะครับ ยิงไป นี่ครับ ช็อตอีกแล้ว อันนี้เป็นเปิดซองนะครับ
Enjoy this bag
ห้าร้อย เหรียญ ห้าสิบ บาทนะครับ
God of prosperity.
โอเค ดูดีคนเล่นเต็มเลยครับ สี่ที่นั่งก็คือเต็มหมด คือแบบเกมนี้คนเล่นเยอะมากนะครับ คือมาทีไรแบบ อ่ามีคนเล่นด้วยแน่นอน อุ้ย โอ้โห มังกรแตกครับ เจ็ดร้อยเหรียญ โอ้โห อันนั้นมันน่าจะได้คูณขั้นต่ำครับ มังกรเนี่ย คูณสูงสุดถึง แปดร้อย กว่าเท่าอ่ะ มันระหว่างไง ระหว่าง ร้อยถึงแปดร้อย เท่า เราอาจจะได้คูณน้อยนะครับ ได้คูณ แปดร้อย เท่าก็ แปดพัน กว่าเหรียญนะประมาณนี้ อ่า ฉลามสามร้อย โอ้ no มีคนไฟฟ้าครับ ไปยิงกระจายกระจายไป พยายามส่ายปืนไปเรื่อยๆนะครับ อย่าไป อ่า เน้นตัวเดียวมากจนเกินไป ถ้าไม่ใช่บอสนะ อืม เพราะว่าบางตัวเนี่ยมันถูกสร้างมาแบบว่า สองนัดแตก สามนัดแตก ห้านัดแตก บางตัวเนี่ย โอ้โห ยิง <laughs> ยิงเป็นสิบนัดก็ไม่แตกก็มี เพราะฉะนั้นเรากระจายความเสี่ยงดีกว่านะครับ ยิงทุกตัวเลย ยิงกระจายกระจายไป ตัวสองสามนัดสาย สองสามนัดสาย อ่า นี่ก็เป็นบอสนะครับ บอสก็ยังไงครับ เงินรางวัลจะ drop มาเรื่อยๆนะครับ แมงกะพรุนไฟฟ้าอีกแล้ว ช็อต
You can become a king now.
โอ้ โอ้ย อีก สี่ร้อยกว่าเหรียญนะครับ จะได้ตามเป้าแล้วนะครับ ตอนนี้กำไรเรา สี่พัน เหรียญแล้ว สี่พัน เหรียญก็ สี่ร้อย บาทนะครับผม เป้าหมายของเราคือ ห้าร้อย ครับวันนี้ อ่าไปกระจายกระจาย เนี่ยมันก็แบบ อ่า เงินจะขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้แหละครับ เพราะว่าเวลาเรายิงเนี่ยมันก็ อ่า เหรียญเราก็ถูก อ่า หักออกไปเป็นกระสุนไง มันก็มีขึ้นมีลงนะครับ บางจังหวะได้ บางจังหวะเสียนะครับ ก็สลับกันไป อ่า ได้มาอีกเจ็ดร้อยนะครับ ประมาณนี้
Stop it!
ไป
Let me go, please!
อ่า ยิง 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 อันนี้ปลาอะไร ปลาจระเข้เหรอ อ่า โอเคครับ ก็เปลี่ยนด่าน อันนี้ปลาการ์ตูน ตัวเล็กตัวน้อยก็ยิงไปนะครับ แต่ง่ายนะครับ อู้ สามสิบเหรียญ ถ้านัดเดียวแตกก็น่าจะคุ้มอยู่ โอ้ นี่ตัวละหกสิบ เฮ้ย แตกง่ายอยู่นะ หกสิบอ่ะ ถ้ายิงแตกก่อนห้านัดถือว่ามีกำไรนะครับ หกนัดเท่าทุน ดูแตกรัวๆครับ อ๋อ แตกจนปลาออกไม่ทัน <laughs> อ่ะ ปลาหมดแล้ว โอเค เข้าสู่แพทเทิร์นปกตินะครับ เวลาเปลี่ยนด่านมันจะแบบว่ามีปลาตัวเดียวมาให้ยิงแป๊บหนึ่งนะครับ ที่เหลือก็นั่นแหละครับ กลับมาสู่แพทเทิร์นเดิม อ่ายิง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 อ่าห้าร้อยเอาเปิดซอง เปิดซองมาเท่าไหร่หนึ่งร้อยโอ้โห
Fortune has arrived.
ทำไมไม่เปิดได้พันหนึ่ง
Dragon King Treasure. I'll go.
ราชามังกรกำลังมา ราชามาอีกแล้วครับ ราชา ปืนสว่าน ปืนสว่านยิงดู จึ๊กจึ๊กโอ้โหโคตรแรง โอ้โห ได้มาเก้าร้อยยี่สิบเหรียญ ก็มี feature ของปืนหลายปืนนะครับ ปืนเลเซอร์ ปืนสว่านนะครับ ปืน ปืนกลนะครับ feature เกมนี้หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของตัวปลาของปืนนะครับ ของบอส
All the wealth in the ocean belongs to you.
น่า เล่นทีเดียวนะครับ นี่ก็เป็นบอสนะครับ โอ้โหบอส โอ้บอสบอสบอส
You are rich.
อุ้ยแตกรัวๆ แตกทีที
All the wealth in the ocean belongs to you.
แตกทีที อ่ะไปแล้ว บอสนี่ก่อนจะหลุดจอเนี่ย มันจะยิงไม่ได้ครับ มันจะไม่แตกแล้วนะครับ กระสุนมันจะคืนมานะครับ
I'll go.
พอมันใกล้ๆจะหลุดจอมันต้องไม่ยิงไปแล้วนะครับ ไม่ได้อะไรแล้ว ยิงตอนออกมากับกลางๆ อ่า มีปูระเบิดด้วย อันนี้เราได้ feature ปืนมาอีกแล้วครับ ได้ อ่ากระสุนยิงฟรีมา แปดสิบ นัดนะครับ เจ็ดสิบกว่านัด เจ็ดสิบแปด นัด อ่ายิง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  โอ้ย ได้มาเท่าไหร่ครับ กี่เหรียญนะครับผม เจ็ดร้อย ราชามังกรมาอีกแล้ว <laughs> มาทุกนาทีจริงๆนะราชามังกร อ่าได้ปืนมาอีกแล้วครับ ปืนนี้มันก็จะแรงกว่าปืนเรานะ อ่า ปืนที่ให้ฟรีเนี่ย มันจะแรงกว่าปืนเรานะครับ จะยิงแตกง่ายกว่า อันนี้ก็กระสุนที่ได้มาฟรีเนี่ย คือเรายิงเนี่ย เราไม่ต้องเสียเงินแล้วนะครับ เงินเราไม่ลดละเนี้ย มีแต่ได้กับบวกเพิ่มมาอย่างเดียวนะครับ เพราะว่ามันเป็นกระสุนฟรี อุ้ย สองพัน โอ้โห สวย บอสแตก สองพัน โอ้โห ตอนนี้ได้เท่าเป้าหมายแล้วครับ มี หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญแล้วนะครับ หรือว่า อ่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ทุนเรา หนึ่งพัน กำไร ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง บาทนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครสนใจเล่นนะครับ แอดไลน์ที่ขึ้นไว้ให้นะครับ หรือว่ากดลิงก์ด้านล่างก็ได้นะครับผม วันนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย